สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ของลุงมาถึงแล้วนะคะ สินค้าของลุงมาถึงแล้วนะคะ โอ้ สินค้าอะไรไม่ใช่ อุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์ก่อสร้างมาถึงแล้ว นู่น นู่น อุปกรณ์ก่อสร้างมาแล้ว
โทรไปกวนไหวไหวไหวคนโทรไปกวน จ้าคนโทรมาอย่าง
ลืมกด
อ่า
โอ้ย ออกซ้ำ โอ้ย กดถือผมออกอีกตั้งหาก
<laughs>
สอง สวัสดีครับ ดีแล้ว เอาไปก่อนเลยตัวบัวครับ ตัดกับลุง
เอาคือว่าซุกรถน้ำโซ่ไปซุกรถ
โอ้ย มีแต่ผู้ถือกล้อง
มาค่อยถือให้
ลุง ลุง ลุงบอกว่าได้ยิน
เดี๋ยวถือให้ เออ ไปซุกรถน้ำลุงอ่ะ
เยอะเลย เนาะ
นี่นะคะ โอ้ ลุงเห็นเหล็กเส้นก็มาส่งแล้วนะคะ
ลุงพลไม่อยู่นะครับ
คนจ่ายเงินไม่อยู่ จะเอาเงินที่ไหน คนจ่ายเงินไปซ้อนกุ้งอยู่
ไปซ้อนกุ้งอยู่
ยืม ยืม
เซ็นไว้ เซ็นไว้
ลาวก็สิบ่ขนลงไปเลย
<laughs> เราย่านเซ็นวะ โอ้ย เราก็ขนนั่นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดฮอดแล้ว
ประตูเหล็กม้วน
เดี๋ยวโอนให้ลาวก็ได้ ยากหยัง
มาทำไมเนี่ย มาจากไหน
เราจะเกะกะเขาหรือเปล่า
เอา ให้เรามาพูดสำเนียงภาษาอังกฤษ
โอ้โห จำไม่ได้วะ จำไม่ได้ว่าคือใคร
ป้า
ดาราเกาหลี
โอนไงวะเนี่ย โอนเข้าไปที่หลังได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาเกือบ 20,000 นะครับ
20,000 เหรอ อื้อเลย
17,000 18,000 อ่ะ
จ่ายสดเลยเนาะ
ครับ
17,000 เท่าไหร่
17,800 เอา 18,000 มา 18,000 ป้าแตนไปสอนกุ้ง
เหล็กและสังกะสีนะคะ ที่จะมาทำออฟฟิศนะคะ ต่อไปทำด้านนู้นนะคะ
ยานู่น
คืออหยัง
อันนั้นเครื่องกระจอนเน่า
เครื่องกระจอนหนาวเอ้าผู้ใดเอามาโอ้
ใส่ตันเนี่ยเนาะ
เครื่องกระจอนเน่า
เครื่องกระจอนหนาว
เมนบ่ เมนบ่
อืม
เครื่องกระจอนเน่า
อืม
ไปแก้อะไรลุง
ฮะ
แก้อะไรครับ
โอ้ย ยาดีนะพี่เนี่ย
ใช่
เอาหลีกให้เพิ่นเอาหลีกลงแน่
ถอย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 
ไม่ได้ง่าย
เพิ่นจะเอาไว้ไหนน่ะ
นี่แล้วครับ
แอนยังไม่ส่งวะ นี่ แล้วก็ซีละตันเอามาเลย
ผู้ใดสร้างอะไรอ่ะ เอาผู้ใดไปเอามาให้เรา ยาดี
จ้า
นี่ก็ลองไปต้มกินดู
โอ้ยกินได้บ่ขมเถอะเด้อ
ได้หมด
ขมมากเลย
มันเป็นยาสมุนไพร กระจรเน่าเต้าตายมากกระถืบโล่ง พลังสร้างสาร โอ้เยอะแยะ ถ้าต้มรวมได้หมด
<laughs> แต่จะกินได้ไหมบ่ขมเป็นขมเสีย
ได้ครับ
พ่อคอยกินมาได้
หวานเป็นลมขมเป็นยา
อ๋อ
รสชาติจะขม
ผมรวมหมดแล้ว ปล่อยไป ผู้ไปผ่าก็ ตอน น้ำปลาน้ำเขาก็ต้มหากไหมเลย
อืม
แห้ง
คุณครู คุณครู
อส
เอา
วันนี้เป็นอส
สอเหรอ
<laughs> ค่อยนึกว่าอสมาจากไส
อยู่เตางอยอยู่เตางอย
เอาลุงมาสร้างห้องเพิ่มข้างบน
อัน รถกล้องสามไปไหนอีกหน่อยลงครับ แกงให้2.5
ทางสังกะสีด้วย
นี่แก๊งกกตูม
อืม
จังไหนมันว่ามีกล้องสามอีกบ่ครับ มีอีกว่ามีใหญ่อีกบ่
เดี๋ยวผมจะไป เอาเงินมาจ่าย
มีใหญ่อีกบ่
มีกองซีด้วยครับ
นะ
กองซีด้วย
หลีกนะครับหลีกแน่มองคุณเอาของลงเลยครับ
เออนี่นะเดี๋ยวไปทิ้งนู่นล่ะ กินน้ำไปยัง 20 วิครับ น้ำไปยัง 20 วิ
ครับผม มาตรวจสอบหรือยังนะ
เป็นสังกะสีแล้วก็เหล็กนะคะเอามาทำออฟฟิศนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่างไม่ได้จ้างทำเองนะคะ ค่อยทำไปเรื่อยๆ เสร็จตอนไหนก็ ค่อยว่ากันเนาะค่ะเพราะลุงบอกว่าไม่ได้จ้างช่างนะคะทำเองซื้อแค่อุปกรณ์นะคะ ค่ะ ก็ ลุงแล้วก็ช่าง YouTube นี่แหละค่ะช่วยกันทำนะคะ วางแผนเองทำเองนะคะออฟฟิศลุงนะคะ ถ้าทำไม่ถูกก็ ถ้าทำไม่ถูกแบบก็รื้อทำใหม่อีกเนาะเพราะไม่ได้จ้างช่างนะคะ สบายสบายลุงพล กลัวสังกะสีนะคะก็ต้องใช้มือรอง ทำไมไม่ให้ YouTube ช่วย ไม่ได้บ่ ทำสองคนก็ได้ โอ้ คือหนักมากนะคะ สังกะสีรูซิ่งเขาบอกอย่างนี้เสียงแบบนี้ดังมากค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อย มีอะไรอีกมีอุปกรณ์อีก ถ้าจ้างช่างนะแพงนะแต่นี่จะทำเองนะคะก็ซื้อแค่อุปกรณ์เป็นเงินเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่ลุงจิมจะจ่ายเนาะ จิมจะจ่ายให้แทนนะคะ16,000หรือ 18,000 ประมาณนี้นะคะ
เอาก็สั่งตามเนาะ สั่ง
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ